จากตัวอย่างการใช้เทคโนโลยี 3 คลิปที่ผ่านมานะคะ ทุกคนคงจะเห็นค่ะว่าการใช้เทคโนโลยีนั้นเนี่ยนอกจากจะตื่นเต้นแล้วน่าสนุกแล้วนะคะ ยังมีประโยชน์กับการปฏิสัมพันธ์กับผู้รับสารด้วยค่ะ สรุปง่ายๆในการเลือกใช้เทคโนโลยีนะคะ 1 คือว่าเราต้องเข้าใจเทคโนโลยีนั้น รู้ว่าสามารถใช้ประโยชน์ในข้อจุดดีจุดเด่น แล้วก็ต้นทุนที่จะต้องใช้คืออะไรค่ะ 2 คือต้องเข้าใจผู้รับสารเรานะคะว่าเขาต้องการอะไรจากเรื่องราวของเรา เขาต้องการคิดอะไร รู้อะไร รับรู้หรือมีพฤติกรรมอะไร แล้วเราเลือกเทคโนโลยีที่สามารถทำให้เกิดสิ่งนั้นขึ้นได้ค่ะ และสุดท้ายค่ะ เราต้องเลือกเทคโนโลยีตามประสบการณ์และปฏิสัมพันธ์ที่เราวางแผนไว้นะคะ เราจะไม่เลือกใช้เทคโนโลยีเพียงแค่ว่ามันใหม่ที่สุด หรือว่าแพงที่สุดนะคะ เทคโนโลยีบางอย่างอาจจะเป็นเทคโนโลยีเดิมที่เราสามารถเอามาดัดแปลง ผสมผสาน เชื่อมกับเทคโนโลยีหรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆ เพื่อสามารถให้การเล่าเรื่องนั้นน่ะตรงกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็สร้างปฏิสัมพันธ์ได้ดีที่สุดด้วยค่ะ นอกจากเทคโนโลยีแล้วเราก็ต้องคิดถึงแพลตฟอร์มที่เราจะใช้เทคโนโลยีนั้นนำเสนอนะคะ ว่าแพลตฟอร์มนั้นเนี่ยมีจุดเด่น จุดแข็งอะไร ผู้รับสารคนไหนอยู่บนแพลตฟอร์มไหนค่ะ และเขาต้องการมีปฏิสัมพันธ์กับเนื้อหาในลักษณะใด ที่สำคัญคือว่าเราสามารถใช้เทคโนโลยีดึงให้คนอยู่กับเราในโลกเนื้อหาได้นานแค่ไหน และทำให้เขาเดินทางต่อไปยังเนื้อหาในแพลตฟอร์มอื่น ช่องทางอื่นๆของเราหรือเปล่าค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการเลือกใช้เทคโนโลยีในการเล่าเรื่อง ไม่จำเป็นต้องลงทุนมากเสมอไป แต่ประสิทธิภาพของการใช้เทคโนโลยี คือการออกแบบปฏิสัมพันธ์และประสบการณ์ค่ะ